ทำไมจะไม่รู้จักล่ะ ก็ที่ฉันเตรียมอาหารมาเนี่ยเพื่อเป็นการไถ่โทษ เมื่อรอบที่แล้วที่เราเจอกันที่อุทยานหลวงไง ฉันเนี่ยมีนามว่านางข้าหลวงอัญชลี
นี่ครับข้าหลวงอัญชลี
เฮ้ย เฮ้ยมานี่ดิ มานี่ดิ
ตกใจอะไรก็ไม่รู้
ผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าอัญชลี มึงจำได้ไหม ที่เราเนี่ยเกือบตายก็เพราะผู้หญิงคนนี้ ไปบอก
เออ
มึงเป็นอะไรเนี่ย
ไข่แค่ไข่
เพราะผู้หญิงคนที่ชื่ออัญชลีนี่แหละ
อืม
ทำให้เราเกือบตาย
ก็ใช่ดิ
เพราะฉะนั้นวันนี้
เอาไง
กูจะแก้แค้น
มึงทำอะไรอ่ะ
มึงไปล็อกประตูเลย
ทำไมอ่ะ
ล็อกประตูล็อกหน้าต่างให้แน่น
แล้วมึง
วันนี้กูจะเอาอัญชลีทำเมียให้ได้
จริงป่ะ
และมึงไม่ต้องกลัวนะเราอยู่กันสามคนเดี๋ยวกูแบ่งให้
เอาแจ๋วดิ
นี่ครับ
แจ๋วดิแจ๋วดิ
ล็อกประตู
อะไรกันเนี่ย ต้อง
นี่
โอ้ตายแล้วน่ากลัว
ไม่อยากเจ็บจิ๋มอย่ายิ้มให้พี่น้อง
เนี่ยแล้วเดี๋ยวงานหน้าเขาก็ไม่มามึงเล่นอย่างเงี้ย
ล็อกประตูเฮ้ยมาจากฝั่งนี้
โอเค
นี่มันอะไร
ล็อก
เออ
กันเนี่ย
เลยล็อกเลย
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณน้องแนนที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน
ทำไมวุ่นวายขนาดนี้
อีแนนดูด้วยเหรอ
ได้
ตายทำไมกู
เธอคงจะไม่รู้สินะว่าเธอทำอะไรกับฉันไว้
ก็
เป็นเพราะเธอ ทำให้ฉันราชันผู้นี้เกือบตายหาว่าฉันลงไปอุทยานหลวงทั้งที่ฉันไม่ได้ไปเลย
ใช่
ก็เธอนะไปจะไม่ได้ไปได้ไงเรายังเจอกันเรายังว่าแล้วก็ฉันก็ตอบเธอด้วยเธอจำไม่ได้เหรอ
จัดการ
ก็เพราะอย่างนี้ไง ฉันถึงจะได้ถูกฆ่าตายเพราะว่าเธอนะเข้าใจผิดมันไม่ใช่ฉันในเมื่อวันนี้เธอมาหาฉันตั้งในห้องวันนี้แหละฉันจะแก้แค้นเธอจะเอาเธอทำเมีย
พูดอะไรเนี่ย
เพียง อีมังปอดไม่เย็นตลอดไปถึงลำไส้ ใจเจ้าแข็งร้อนแรงปานใดขอให้หัวใจเจ้าอ่อนแอ
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
อ่อนแอ เพียง อีมังปอดเพราะเธอกอดต้องรักเราแย่ เจ็บใจจริงผู้หญิงไม่แลเป่าให้ใจแท้ผู้พ่อช่วยที
จ้าจ้าหยุด
เป่าเท่าไรก็ไม่เงินไว้ความหลวงพ่อเงินเราเดินหน้านี้เป่าหลายเพียงจนเสียงไม่มีแต่ทางนี้คงจะหมดมนต์พลัง
จ้าจะลุ้นอะไรก่อนดี
ดนตรีตีดัง
เพียง
หยุดอยู่นี่
อีมังปอด
ๆจะได้กลบเสียงมันร้อง
ก็ยอมนอดเอารักเรามั่งใจเราแข็งเอานั้นไม่ดังเอาไม่ดังเอานั้นเพียงอีมังปอด
เออ
ปั๊บเลย
ช่วยด้วย
กูรู้เรื่องอีแม่งป๊อตคำเดียว
หยุดอยู่นี่นะ
วันนี้ฉันจะเอาเธอ
ราชัน
ทำเมียจะได้
หยุดอยู่นี่
ยังไงก็ไม่หยุด
ช่วยด้วย
นี่แหละครับ
ไม่ช่วยเฮ้ยลุม
ล้ม
ฉายาของพระเอกขวดนฤพลทองทวี
ลุมเลย สามคน
จะไปไหน
ไปไหน ศาสตร์สำนักงานการแสดงให้ทีมงานสุขสนาน
เที่ยวหน้าไม่มาแล้วมึงเชื่อกู
นี่ต่อกันนะครับ ไอเตี้ยไอเตี้ยถอดนะครับไอเตี้ย
อ่ะหยุด
เอาแล้วครับ
ยอมแล้วเอา ถ้าจะดักขนาดนี้จะหนียังไงเล่า
พูดว่าอะไรนะ
ยอมแล้ว
เอาเหรอ
เมื่อกี้ผมบอกว่าอะไรนะ
ยอม
จริงปะเนี่ย
ไปแล้วไม่สนแล้ว
เอาเฮ้ย
เอา
ตามไป
มึงไม่ดักนะไอ้ขวด ไอ้ขวดดักไว้ไอ้ขวดดักไว้
ข้าหลวงอัญชลี วิ่งหนีราชัน